สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับสรุปหวยรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่ 1 มีนาคมนะครับวันนี้นะครับ สรุปนะครับบนเด่น 1 กับ 2 นะครับ มาตัวหนึ่งหรือมา 2 ตัว นะแต่ว่าแอดแทน ฟัน 1 ครับเนาะ สังเกตนะครับสถิตินะหลัก 10 บนงวดก่อนหน้านะครับจะมา งวดนี้นะครับงวดที่แล้วหลัก 10 บนคือ 1 นะครับงวดก่อน 411 นะครับมา 417 งวดนี้ฟัน 1 นะครับ 91 ครับ 61 31 นะครับ ชุด 3 ตัวหลักร้อยใส่ 4 ตัวเดิมเนาะ หวยลาวเอ้ยไม่ใช่หวยรัฐบาลนะครับก็ วนอยู่ตอนนี้ก็มาซ้ำกัน เนาะงวดนี้ค่าซ้ำก็ตัวเดิมๆครับ 491 ครับ 461 431 นะครับสำหรับบนเนาะ ชุดเดียวบนฟันในกลุ่มไปก็ 1991 ครับ 1991 ไปครับ 419 491 นะครับสำหรับบนล่างนะครับสรุปออกมาเด่นล่าง 27 นะครับ 72 12 62 ใครชอบ 2 นะครับ 71 67 นะ ชุดเดียวล่างนะครับ 7227 ครับสำหรับ แอดมินแทนนะครับสรุป หวยรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 มีนาคมนะครับตามนี้นะครับผม ขอให้โชคดีครับสำหรับวันนี้นะครับหวยเยอะแยะมากมายก็ขอให้รวยทุกหวยทุกหุ้นไปโชคดีครับ